พื่อนเพิ่งมาเห็นเสียบสดๆ สวัสดีครับ พบกับผมบ้านสวนแม่วารีครับ วันนี้มาเจอเห็ดโคนครับ นี่ ยายเก็บสดๆ เลยครับ โอ้ มาเด่นมาดูน้ำครับนี่ครับ โอ้ นี่มัน นี่โคน
มันบาน
โคนพันธุ์อะไรยาย
พันธุ์อะไรให้โคนหน้าดำ
โคนหน้าดำนะครับ
มันมีสีแดงสีดำ
โคนดำ โคนใหญ่นี่แหละครับนี่ ราก โอ้โห ดู นี่ตะกร้าหนึ่งไม่พอนะครับนู่น อยู่ในถุงปุ๋ยอีก 3 โลไม่มี 4 โลไม่มีพลาดหรอกนี่ นี่ครับ อยู่ในเซิ้งไผ่นะครับ นี่ ต้องค่อยๆ หานะครับ
โอ้น่ะ โอ้ นู่นน่ะ
โอ้ ดูนะ ดูนะ นู่นนะ หัวละหมอนเลย ยังกับหัวกระสุนเลยครับ โอ้ย ดูนู่นนะ โอ้ย เซิ้งไผ่
อย่างนี้เอาไม่เป็น ถ้าคนบ้านโคกนี่ก็ฟื้นเลยแหละ
โอ้ย เขาค่อยๆ
เขาค่อยๆ เอาเนาะ
แหย่เอาละ นั่นน่ะ นี่รากเชิงหาย
เหลือแต่ดอก
โอ้ย ยังไม่เซียนครับ คนเรายังไม่เซียน นี่ โอ้โห ดูครับ นี่ นี่ ความจริงรากมันต้องได้ยาวกว่านี้อีกนะครับ
ใช่ มันกว่าจะขึ้นมาได้เนาะ
เห็ด โอ้ ดูหัวกระสุน เห็ดโคนนี่ยาอย่างดีนะครับ ต้มเป็นยาอย่างดี เห็นยายบอก
เจ๊บอกทำไมไม่เอาตุ้มๆ มา ก็อยากได้ตุ้ม
อยากได้ตุ้มทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ โอ้ ดูหน่อนี่ โอ้ย ดูครับ
คนขายก็อยาก ไอ้คนนี่อยากได้ตุ้มๆ
ป๊าด
โอ้ย มันเอาหมวกรุดเลยที
โอ้ ยังกับหัวกระสุนเลยครับ ดู
ไลฟ์สดกำลังเก็บอยู่เนาะ
โล 300 ยายบอกครับ โล 300
ตุ้มผสมกันเลย
ตุ้มผสมบานนะครับนี่
ได้เยอะครับ วันต่ำเนี่ยมันเก็บน้อยมันได้มาก น้ำหนักมันไม่ค่อยได้
น้ำหนักไม่ค่อยมี ปีละครั้งถ้าได้กินนะครับนี่ นี่สงสัยจะต้องจัดแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันตานีครับ ตานีใส่ถุงปุ๋ยไว้ นี่ครับ มาดูตรงนี้อีก นี่ แกงนี้ก็ได้นะครับ นี่ นี่ แกงนี้ <laughs> นังหาเลย ได้พอหม้อต้มอยู่ นี่ครับ นี่ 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 โอ้ นี่ก็หัวจรวดเหมือนกันครับ แต่รู้สึกยังเอาไม่เป็นกันเท่าไหร่ เพราะว่าหางขาด
มันชิงกัน
ตีนขาดนะครับ ชิงกัน
มันไม่มีอุปกรณ์
อันนี้บอก โอ้ นี่พอหม้อต้มแล้วนี่ อุ้ย
มันต้องใช้จอบ จอบงัด
นี่ หัวกระสุนใหญ่ เบา โอ้ นี่เอาเป็นครับ อันนี้เอาเป็น
มันชาวบ้านพวกนี้ขนาดนี้เดี๋ยวหมด
นี่
ขนาดนี้เลยเด็ก
โอ้ นี่หัวกระสุนแบบ เท่านิ้วผมเลยครับ นี่คนเอากำลังหากันใหญ่เลย ฝนมันลงแล้วมันชุ่มมันได้ครับ นี่ไม่ได้รู้นะครับ นี่ มาปักเบ็ดแล้วเจอ นี่ คนมาเจอคนแรก ตาเน ตาเน
นี่เจอคนแรก
ตาเนเจอคนแรก นี่ เต็มถุงย่ามเลยครับ
เรียกเมียมาเอา
เลยไปตามยายมาช่วยครับ สองคนตะกร้ากับถุงย่ามนี่มี 3-4 โลครับ นี่ครับ โอ้ มันก็ไปเป็นโพรงตามปลวกอะเนาะ ใช่ไหมตา ต้องดูดีๆ ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าดูง่ายอยู่ น่ะ ในกอไผ่ยังไม่หมดเลย ยายค่อยๆ เอาเสียมแซะเจอเรื่อยเลย โอ้ นี่พอแล้วนี่ พอหมดแกงแล้วครับนี่ นี่ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า สบายตัว นี่ครับ เดี๋ยวเจรจากันนะครับ สักกิโลหนึ่งก็พอแล้วครับ เรา โอ้ ดูยายต่อ เวียนสวยด้วย 5533 เนี่ย นี่ครับ โอ้ สะออน สองตายายมา ตามาปะพอดีนะครับ ตาเน่มาปะพอดี
ตกเบ็ดในนี่แหละ สามคัน วันนั้นตกคันเดียวได้ปลาช่อนตัวใหญ่
โอ้ ฝนมันซุบนะครับ นี่เห็ดมันเลยได้อุณหภูมิ แล้วมันเป็นช่วงฤดูมันแล้วครับ เห็ดโคนนะครับ มันจะออกหลังสุด
แต่หมอทอนก็ออกก่อนเนาะ
พวกเห็ดทั่วๆ ไปมันจะออกก่อนครับ
เห็ดเบาเนาะ เห็ดเบาเนาะ
เห็ดเบา เห็ดโคนนี่จะออกทีหลัง ดูด้วยนั่นนะ โอ้
มันเป็นต้อยอย่างเงี้ย รากมัน
แม่นั่นยะพันธุ์ยาวเลยครับ
พันธุ์ใหญ่
พันธุ์ใหญ่ โอเคครับ เก็บมาฝาก เดี๋ยวจะไปสอบถามแม่บ้านกันครับ สนใจจะกินหรือเปล่า
นี่บ้านยายอยู่นอก หลังนอก
ครับ รอบ ครับ
ยายมาอยู่ ลูกสาวมาอยู่หลังใน
นี่ดูนะครับ เห็ดโคนสดๆ นะครับ บ้านสวนแม่วารีเกษตรฟาร์มนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับผม
โอ้ย ไม่หมดต้องอยู่ในป่านั่นแหละ เต็มไป ค่อยๆ เอา